สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้จะมารีวิวของฝากจากปอยแชแนลนะ อันนี้รับประกันนะคะมันเป็นของใหม่แน่นอนนี่นะคะต้องรีบๆหน่อยนะ เพราะเราเราจะไปอาบน้ำแล้วนะคะแต่ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นกำไลนะคะ ของใหม่แน่นอนค่ะ มีคนมาให้นะ แล้วก็ ก็จะเป็นนี่ค่ะกิฟต์ค่ะ นี่นะ กิฟนะคะก็นี่นะก็ไม่เคยใส่ค่ะ ดูสิมันเหมือนของใหม่มันเป็นของใหม่นะคะแต่ดูแล้วหลังยังใหม่อยู่เลย ของใหม่นะคะ ของฝากของปอยแชแนลค่ะ แล้วก็จะเป็นกำไลเนาะที่เราเคยรีวิวนะคะ อันนี้นะยังไม่เคยใส่เลยอะ ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะแบบกะว่าจะแบบมีคนให้มานะคะ ไม่ใช่มีคนให้มาสิวันนั้นมีคนไปแนะนำร้านนะคะ ร้านแบบพวกของตกแต่งพวกของแบบแต่งตัวเด็กอะค่ะ ก็มีนี่มาให้ด้วยนะนี่ค่ะมีนี่เขาเขียนว่าสองคู่สองคู่ห้าบาท อันนี้ประมาณสิบห้าบาทค่ะ ร้านไหนไม่รู้นะคะพ่อเราไปซื้อให้นะ แล้วพ่อก็เลือกของที่เราชอบด้วยค่ะ แล้วเราก็มีอีกเยอะเลยนะคะ แต่สองอันนี้เราให้ไปใช้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันพาร์ทหน้าค่ะ